ตอนนี้มีลูก3คนนะคะอายุห่างกันประมาณ2ปีผ่าคลอดมาแล้วทั้ง3ท้องถามว่าถ้าจะมีคนที่4จะมีได้ไหมเพราะว่าก็คงใช้วิธีการผ่าคลอดเช่นเดียวกันค่ะ
ต้องดูว่าคุณอายุเท่าไหร่นะคะ แล้วก็
ไม่ได้บอกเรื่องอายุมาค่ะ
ใช่ ถ้าอายุใกล้ 40 แล้วนะ เกิน 35 นะคะ อันนี้ปัญหาทำไมถึงไม่อยากให้ผ่าท้อง 4 ในประสบการณ์ชวลีเคยมีคนไข้ผ่าท้อง
อืม
4 แล้วไม่มีปัญหา แต่ที่มีปัญหาต้องระมัดระวังคือภาวะรกเกาะต่ำ รกเกาะต่ำติดแน่น
ค่ะ
อันนี้ทำให้เสียชีวิตทั้งแม่และลูกได้นะคะ หรือเสียชีวิตของแม่ได้ เพราะว่าไม่สามารถเอารกออกได้และไม่สามารถห้ามเลือดได้ ดังนั้นผ่าท้องสี่เนี่ย ส่วนใหญ่คุณหมอก็จะกลัว ภาวะที่น่ากลัวที่สุดก็คือรกเกาะต่ำติดแน่น แต่จริงๆก็จะมีภาวะแทรกซ้อนอื่นที่น่ากลัวก็คือครรภ์เป็นพิษจากคุณแม่ที่ม
ค่ะ อืมี
ความดันสูงนะคะ เมื่ออายุมากขึ้น ท้องสี่นี่ถ้าอายุไม่มากอยากมีลูกนะคะ ปรึกษาคุณหมอเลย ซึ่ง เรามีนะน้องตัง เพราะว่าบางทีแต่งงานใหม่ ผ่าคนแรกไปแล้ว2นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ผ่าคลอดสามีคนแรก แล้วก็2คนให้ย่าเลี้ยง ก็คือไม่ได้เลี้ยงเพราะเลิกกัน
อืม
มีสามีคนใหม่ สามีคนใหม่เป็นลูกคนเดียวของพ่อแม่ เพิ่งมีไปคนเดียว ก็อยากจะมีคนที่4 ก็คือคนที่2ของสามีนี้ก็เคยมีเหมือนกัน พบแพทย์ค่ะ ปรึกษาแพทย์ก่อนตั้งครรภ์นะคะ
รักคืออะไร